สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นพิมพ์ทรงจำปีนะครับรุ่นจำปีรวยเหนือเมฆนะครับหรือว่าเป็นรุ่นกฐิน2อารามนั่นเองนะครับสำหรับรายการนี้นะครับที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นมหาชนวนกระไหลทองลงยาแดงนะครับผมรายการนี้ไม่มีให้จองนะครับผมนี่นะครับกล่องก็จะมีโลโก้วัดแบบนี้ไม่มีซีลด้านนอกมานะครับผม เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแจกนะครับผมให้กับผู้ช่วยงานวัดนั่นเองนะครับผม สร้างจำนวน 4,000 เหรียญนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เหลือจากแจกคนช่วยงานก็จะ ให้สมทบทุนนะครับในการสร้างเขื่อนกั้นน้ำนะครับที่วัดจุฬามณีนั่นเองเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ เรามาดูความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับด้านในเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับจะสีม่วงๆนะครับออกสีม่วงๆนะครับเหรียญก็จะซีลมาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ซีลถุงมานะครับเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผม นี่นะครับเหรียญจะเป็นมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนเป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทอง ทั้งเหรียญนะครับเป็นเหรียญหูตันแบบนี้นะครับ มีซุ้มนะครับมีซุ้มลายกระหนกแบบนี้นะครับผม ในหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะทำซุ้มลายกระหนกคล้ายๆแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้ หูห่วงตรงนี้นะครับผมจะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับสวยงามนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมคุยพื้นเป็นการคุยมือนะครับผมนี่นะครับ ใช้ตัวคุยพื้นนะครับคุยทีละเหรียญนะครับผมนี่นะครับทีละแถวขึ้นมาสังเกตว่าถ้าคุยมือนะครับการคุยพื้นนะครับจะ มีความแตกต่างกันในแต่ละเหรียญนะครับจะมีความไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ปั๊มขึ้นมาก็จะเหมือนกันหมดนะครับผมเราจะสังเกตดูง่ายๆนะครับรอยคุยมือนะครับก็จะเป็น รอยไม่เหมือนกับเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรก็จะมีความเท่ากันตรงนี้ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับองค์ปู่นะครับผมจมูกโด่งนะครับคมชัดชัดเจนสวยงามนะครับผมเป็นกระไหลทองนะครับทั้งเหรียญเลยนะครับผม สิ่งที่แตกต่างนะครับผมกับโรงยาแดงทั่วไปก็คือ นี่นะครับจงลายไทยนะครับลายไทยตรงนี้ที่เป็นลักษณะเหมือนกับก้อนเมฆนะครับผมก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นกระไหลทอง ตัวเหรียญนะครับเป็นกระไหลทองทั้งหมดนะครับผมสิ่งที่แตกต่างคือ ลงยานะครับลงยาด้านหลังเป็นฉากแดงนะครับผมแล้วก็ตรงก้อนเมฆก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับผมนี่นะครับ เราดูการตัดขอบนะครับคมชัดนะครับสวยงามนะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นผิวนะครับแบบนี้นะครับลักษณะเหมือนพ่นทรายนะครับเป็นกระไหลทองพ่นทรายละเอียดนะครับผมนี่นะครับ สังเกตเห็นเป็นพ่นทรายนะครับ การตัดขอบตรงนี้ก็อาจจะมีนะครับ สเต็ปนิดนึงนะครับก็จะเป็นตำหนิจากการตัดขอบนะครับตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับผมการต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเหลงจะมีตำแหน่งเดียวนะครับบริเวณนี้นะครับตรงใต้กับยันผู้ซ้อนนะครับผม ด้านหลังของยันนะครับด้านหลังของเหรียญก็คือจะเป็นยันผู้ซ้อนแบบนี้นะครับผมฝั่งนี้อินรักษาพรหมรักษาฝั่งนี้นะครับท้าวกุเวโรรักษาอยู่ด้านล่างนะครับยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโณนะครับตรงหางของยันเดาะนะครับผมจะต่อโค้ดเต็กเหลงไว้นะครับผมประกาศสิทธิสวรรค์นะครับใบผ่านทางนั่นเองนะครับผ่านทุกอย่างนะครับ ผ่านตลอดนะครับวัดจุฬามณีนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม ฝั่งนี้ก็จะเขียนฉลองกฐิน2อารามพ.ศ. 2565นะครับผมนี่นะครับ ก็มีแต่ชื่อวัดจุฬามณีนะครับแล้วก็บอกว่าเหรียญกฐิน2อารามเท่านั้นเองนะครับผมที่อยู่บนเหรียญนะครับผมนี่นะครับชื่อรุ่นเต็มๆนะครับลาภผลพูน ทวีร่มเย็นเป็นสุขอุดมทรัพย์นะครับชื่อรุ่นเป็นมงคลนั่นเองนะครับผม นี่นะครับซุ้มหลังเหรียญนะครับผมแล้วก็อักขระยันนะครับคล้ายกับรุ่น ยันเป็นก็เป็นยันตัวเดียวกับจำปี45นะครับผมเหมือนกันนะครับแตกต่างกันก็เพราะตัวหนังสือตรงนี้นะครับผมที่มีความแตกต่างนะครับผมก็มีความสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นจำปีรวยเหนือเมฆนะครับหรือว่าเป็นไตรมาส65นั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นไตรมาส65เพราะว่าเหรียญนี้พุทธาภิเษกตลอด3เดือนในช่วงเข้าพรรษานะครับปี 2565 นั่นเองนะครับพุทธาภิเษกกี่วาระนะครับผมก็ทุกท่านก็ไปชมนะครับคลิปเกี่ยวกับการพุทธาภิเษกได้นะครับผมว่าในช่วงนั้นนะครับมีพิธีพุทธาภิเษกกี่วาระด้วยกันนะครับในทุกรุ่นในนะครับผมก็ได้ผ่านนะครับพิธีทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพิธีที่วัดจุฬาจัดนะครับ ก็ต้องย้อนไปดูเอานะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับสวยงามองค์ปู่นะครับ แกะใบหน้าได้ชัดเจนนะครับชัดเจนคมชัดนะครับ ดวงตากลมโตนะครับผมคมชัดชัดเจนสวยงามนะครับผม นี่นะครับจำปี ไตรมาส65นั่นเองมหาชนวนกระไหลทองลงยาแดงนะครับผม จะสร้างเพียง 4,000 เหรียญเท่านั้นนะครับผมไม่มีหมายเลขนะครับผมเหรียญนี้เป็นนะครับเป็นเหรียญที่สร้างเพื่อสมนาคุณนะครับ ให้กับผู้ที่ช่วยงานวัดแล้วก็ผู้ที่ร่วมทำบุญกับทางวัดนั่นเองนะครับเราร่วมบุญนะครับ กับทางวัดนะครับ 2,000 บาทนะครับผมเพื่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำนะครับป้องกันน้ำท่วมวัดจุฬามณีนะครับก็จะได้รับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ1เหรียญนั่นเองนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับผม ก็สำหรับอาสาสมัครนะครับที่ช่วยงานวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดงานพิธีต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นกระบวนการนะครับจนจบ นะครับตั้งแต่กระบวนการสร้างเหรียญจนถึงพิธีพุทธาภิเษกจนจบนะครับ เจ้าหน้าที่ในทุกๆเรื่องนะครับผมก็จะได้รับเหรียญแจกนะครับผมแบบนี้นะครับผม ในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีเหรียญแจกนะครับซึ่ง อาสาสมัครเหล่านั้นนะครับก็มาด้วยความเต็มใจนะครับผมที่จะมาช่วยงานวัดนั่นเองนะครับทางวัดก็มีเหรียญแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ สมนาคุณให้กับเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับผมเพื่อเก็บไว้บูชานะครับผมใครจะเอาไปเปิดให้บูชาต่อก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิทธินะครับผมเพราะว่า ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเหรียญนี้สวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะนำไปเลี่ยมนะครับมาไว้บูชานั่นเองนะครับผมเพราะว่าเหรียญนี้นะครับพิเศษนะครับผมพิเศษเหรียญแจกนะครับไม่ธรรมดาในทุกๆรุ่นนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผม เป็นมหาชนวนนะครับมหาชนวนก็เป็นโลหะธาตุนะครับหลายๆชนิดมารวมกันนะครับผม ก็นับไม่ได้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นชนวนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับที่นำมาผสมผสมกันนะครับเพื่อ นำมาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ปั๊มขึ้นมาเป็นเหรียญนั่นเองแต่ผมชอบลงยารุ่นนี้นะครับผม แกะคุ้ยพื้นนะครับคุ้ยพื้นคุ้ยมือเนี่ยก็ เป็นความประณีตนะครับของช่างนะครับที่แกะคุ้ยพื้นนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับจะเป็นเอกลักษณ์นะครับจะไม่เหมือนกันทุกเหรียญนะครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นแบบเหรียญที่เป็น limited edition นะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเหรียญปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่คุ้ยมือนะครับมันก็จะแล้วแต่ช่างนะครับในการคุ้ยลงไปนะครับ อาจจะนะครับเท่ากันบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าช่างมีฝีมือก็จะดูออกมาแล้วมีความสวยงามนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมีความสวยงามเป็นรัศมีขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่แผ่กระจายออกไปนะครับผมลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับผมแล้วก็จะมีสีฟ้าๆนะครับผมเป็นก้อนเมฆนะครับแบบนี้นะครับเลี่ยมใสๆก็สวยนะครับหรือว่าจะเลี่ยมเลนนะครับผมก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามทำให้เห็นความสวยงามของเหรียญรอบทิศทาง360องศานั่นเองครับ นี่นะครับสวยงามนะครับเหรียญจริงๆนะครับก็จะเป็นกระไหลทองพ่นทรายนะครับเป็นลักษณะพ่นทรายสีจะเป็นทองๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาความสวยงามนะครับของจำปีรวยเหนือเมฆนะครับหรือว่าไตรมาส65นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนกระไหลทองลงยาแดงนะครับเป็นเหรียญแจกผู้ช่วยงานแล้วก็เป็นเหรียญที่สมทบทุนนะครับสร้างเขื่อนกันน้ำท่วมนะครับวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับท่านใดที่ดูคลิปแล้วอยากได้นะครับก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับก็มีคนปล่อยให้บูชากันอยู่นะครับหรือว่าอาจจะติดต่อไปที่ทางวัดก็ได้นะครับถ้าอาจจะยังเหลืออยู่นะครับก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดโดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันนะครับท่านใดอยากชมไตรมาส65เนื้ออื่นๆนะครับก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับลงคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ